สวัสดีครับวันนี้เราจะพามาดู แผนผัง บ้านอัจฉริยะของเรานะครับ ในที่นี้ก็จะเห็นเป็นแผนผังของห้องนั่งเล่นกับห้องน้ำนะครับ ซึ่งติดกันนะครับ แต่ละห้องก็จะมีประตูห้องละ1บานนะครับซึ่งเป็นประตูอัตโนมัติ ใช้ระบบควบคุมอัตโนมัติเปิดปิดนะครับ เราก็จะมาดูว่าในห้องนั่งเล่นนะครับ มันจะมีทีวี มี air conditioner เครื่องปรับอากาศนะครับ แล้วก็มีหลอดไฟ2หลอดนะครับ ซึ่ง ที่มี2หลอดเพราะว่าเป็นห้องที่มีขนาดใหญ่นะครับ ส่วนในห้องน้ำมันจะมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ อยู่ฝั่งซ้าย มีชักโครกแล้วก็มี หลอดไฟ ดวงเดียวนะครับ อยู่บนเพดาน1ดวง แล้วก็มีประตูอัตโนมัตินะครับผม สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดูการ สร้างบ้านอัจฉริยะใน Node-RED นะครับ ซึ่ง โจทย์ของเรานะครับ จะต้องเลือกห้องมา2ห้องนะครับ ที่มีประตูนะครับ แล้วก็เป็นห้องติดกันนะครับ ของผมเลือกมาก็คือจะเป็น living room เป็นห้องนั่งเล่นนะครับ ติดกับ bathroom ก็คือห้องน้ำหรือห้องอาบน้ำของเรานั่นเองนะครับ อันดับแรกนะครับ เรามาดูในห้องนั่งเล่นของเราก่อนนะครับ จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้า 4 ชนิดนะครับ ก็คือทีวี Air Conditioner นะครับ แล้วก็หลอดไฟเราจะมี2หลอดนะครับ แล้วก็ประตูไฟฟ้านะครับ ซึ่งเราจะใส่ฟังก์ชันให้มันก็คือ เรา สามารถเปิดปิดสั่งเปิดปิดของมันได้นะครับ ส่วนในแอร์เนี่ยเราจะมีการ ปรับองศาของมันได้ ซึ่งเราจะตั้ง องศาเป็น2โหมดก็คือ 25 องศากับ 26 องศา ซึ่งเป็นองศาที่ คนไทยใช้กันประจำนะครับ เราก็มาดูการทำงานของมันนะครับ อันนี้เราตั้งตามนี้เลยนะครับ Topic AE รหัสนักศึกษา แล้วก็ Living Room ก็คือ เป็นชื่อของห้องห้องนั้นนะครับ Appliance ก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าประเภททีวี เมื่อเรากด on นะครับ มันก็จะเปิดให้เรานะครับ หรือว่าเรา off ก็คือสั่งปิดนะครับ ในแอร์นะครับ เราลองมาดูนะครับ เราจะมี on ก็มี 25 องศา 26 องศา จากนั้นเราก็มี off เราดูตรงนี้นะครับ ก็คือ การเชื่อมเซิร์ฟเวอร์ของมันนะครับ เราจะตั้ง topic เป็น 3 ตัวนี้ ก็คือเราจะดึงค่า คือดักจากค่าที่มันขึ้นต้นด้วย 3 ตัวนี้นะครับ ก็คือแยกประเภทของเครื่องใช้ไฟฟ้าใน ห้องเล่นของเรานะครับผม จากนั้นเรามาดูห้องที่2ก็คือ bathroom ห้องอาบน้ำเรานะครับ จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้า 3 ชนิดก็คือ water heat ก็คือเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ หลอดไฟ แล้วก็ door ก็คือประตูไฟฟ้าของเรานะครับ ก็จะมีฟังก์ชัน เปิดปิดแต่ละตัวเหมือนกับห้องนั่งเล่นเลยนะครับ ก็คือกดเปิด กดปิดปกตินะครับ แล้ว ในที่นี้เราก็จะตั้งเป็นฟังก์ชันของ bathroom แทน ก็คือถ้าเจอ 3 ตัวนี้ มันก็จะคือเป็นคำสั่งของ โหมดในห้อง bathroom ของเรานะครับ